สวัสดีครับ ผมหนึ่งชานนท์ รจนานะครับ นักแข่งในสังกัดทีม Aurora Ford Thailand Racing ครับ ตอนแรกเข้ามาแข่งขันก็อยู่ในรุ่นเรโทรนะครับ ช่วงนั้นทำอู่ด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำอะไรสักชิ้นหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นในผลงานของทางอู่ด้วย แล้วก็ขยับขึ้นมาขับ Isuzu One Make Race นะครับ ปัจจุบันแข่งอยู่ในงานของ Super Turbo แล้วก็รายการ Thailand Super Series ในรุ่น Super Pickup นะครับ ผลงานล่าสุดก็ได้ที่หนึ่งในรุ่น Junior นะครับ แล้วก็ที่สี่ โอ อ นะครับ ของรุ่น Super Pickup นะครับ ก็สำหรับรถกระบะนะครับ อย่างเช่นในการแข่งขันนะครับ ก็จะค่อนข้างใช้เบรกที่เยอะ แล้วอย่างรถกระบะเราเป็นรถกระบะที่ทำการ modify ขึ้นมา ก็จะมีแรงม้ามี torque เพิ่มขึ้นเยอะครับในรถกระบะขับหลัง เพราะฉะนั้นการควบคุมรถหรือการหยุดรถต่างๆ ก็จะต้องใช้เบรกที่ดีและมีประสิทธิภาพดีที่สุดที่จะสามารถหยุด torque ที่มหาศาลของรถขับหลังได้ครับ ตอนนี้ก็มีรถตู้ให้เช่านะครับ รับจัดกรุ๊ปทัวร์ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็คือรับ service รถแข่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถกระบะรถเก๋งนะครับ ก็รับจูนกล่องรับ setup ต่างๆครับเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับ ก็สามารถติดต่อที่ผมโดยตรงได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ การแข่งขันในปีนี้นะครับ ในรายการ Thailand Super Series นะครับ ใช้รถ Ford นะครับ สังกัดทีม Aurora Ford Thailand Racing นะครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันในปลายปีนี้นะครับ ใช้รถแจ๊สนะครับ แข่งขันในรายการ Idemitsu Super Endurance ยี่สิบห้า ชั่วโมงปลายปีนี้นะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นใน Compact